สวัสดีค่ะ พาไปชมของดีประจำหมู่บ้าน โอ้โห ขนมาให้หมดทั่วฟ้าเมืองไทย จะของกินของใช้รวบตึงมาให้ชมแล้วค่ะ ไปที่งานวันคณะกรรมการหมู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานนี้กระทรวงมหาดไทยเขาคัดสรรสินค้าและผลิตภัณฑ์ งานฝีมือของดีของเด็ดที่จัดวันเลิศที่สุดจากทั่วประเทศเหลือเพียง สิบแปด หมู่บ้านที่มีผลงานขั้นสุดยอดเอามาชื่นชมเชิดชูว่าสุดปัง บ้านนี้มีข้าวตูมาฝากของหวานโบราณโบราณหมู่บ้านกระดาษจังหวัดสุรินทร์ก็ส่งเข้าประชันอร่อยถึงขั้นรัฐมนตรีช่วยต้องลงมาแกะสูตรเอง แต่ที่เด็ดสุดเห็นจะเป็นบ้านนี้ ภูมิใจนำเสนอตะกร้าราคา หกสิบ ล้านบาท แพงขนาดนี้เพราะอะไรไปฟังค่ะ
ใบนี้ที่จริงราคา หกสิบ ล้าน แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วเหมือนจะไม่มีค่า มันจะได้เป็นเครื่องเตือนใจเราว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง นี่แหละเหตุผลที่มันดูจะเพลาๆหน่อยก็แล้วกัน
ช่างเป็นบทสัมภาษณ์ที่สะเทือนใจจริงๆเลยนะคะอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่าไม่เศร้าแล้วลงใต้นะคะ ไปดูงานลาสังทำขวัญข้าวกันที่จังหวัดพัทลุงค่ะ ไปที่เทศบาลตำบลตโนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เขาจัดงานลาสังเพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เห็นอยู่เป็นการสู่ขวัญข้าว ปัจจุบันไม่ค่อยมีทำกันแล้วนะคะ ก็เลยจัดให้เด็กๆได้ดู แต่พอเสร็จพิธีเท่านั้นแหละเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงได้เวลาไปถ่ายรูปกับหุ่นไล่กาที่มาทุกแบบทุกทรง แต่ดูเหมือนว่าหนุ่มน้อยจะถูกใจหุ่นไล่กาตัวนี้ เลียนแบบท่าไม่พอแม่เลียนแบบหน้ามาด้วย
Okay. Okay. Yeah.
กลับมาที่กรุงเทพมหานครไปที่โรงเรียนอนุบาลสามเสนเขามีงานวันวิชาการกิจกรรมดีๆมีมาเพียบให้เด็กๆได้ร่วมสนุกแต่กว่างานจะเปิดได้คุณครูต้องเจอหลายด่านเหลือเกิน ถึงเวลาการแสดงของเด็กๆประเดิมที่การแสดงเล่านิทานประกอบท่าทางเดี๋ยวก็ลูกเวทีอยู่ทางนี้ แต่ที่ดึงความสนใจเห็นจะเป็นเจ้าตัวนี้ ส่วนมุมนี้เป็นเกมทอยลูกเต๋าทอยลงจุดไหนก็ต้องทำท่าตามคำสั่งนั้นๆ อุ๊ยเหมือนมีคนเจอโจทย์ยากโดนวิดพื้นไปเลย
Wow.
ยังดีนะคะที่ทอยลงวิดพื้น ถ้าทอยลงปั่นจิ้งหรีดนี่โอ้ยเวียนหัวแน่ๆเลยนะคะ และพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ